สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพมามอบให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ทุเรียนกับความเชื่อผิดๆต่อสุขภาพ ทุเรียนเป็นหนึ่งในผลไม้ที่เป็นที่นิยมของคนไทยและชาวต่างชาติมาอย่างช้านาน ถึงแม้จะขึ้นชื่อว่าเป็นผลไม้มีน้ำตาลสูง ที่มีการย้ำเตือนว่ากินเยอะแล้วจะอ้วนได้อยู่เสมอ แต่ก็แอบมีความเชื่อหลายอย่างที่ส่งต่อๆกันมา และเป็นความเชื่อเกี่ยวกับทุเรียนที่ไม่เป็นความจริง ทุเรียนกับความเชื่อผิดๆต่อสุขภาพ มีอะไรกันบ้างนั้น เราไปชมกันเลยครับ ข้อที่1นะครับ ทุเรียนมีคอเลสเตอรอลสูง ทุเรียนเป็นพืชเป็นผลไม้ ส่วนคอเลสเตอรอลที่พบจากอาหารมาจากไขมันอิ่มตัว เช่นเนื้อสัตว์ ไขมันจากสัตว์ เครื่องใน อาหารทะเล และอาหารที่ทำมาจากนมทั้งหลาย ดังนั้นนะครับที่บอกว่าทุเรียนมีคอเลสเตอรอลสูงนั้นไม่จริง แต่ทุเรียนมีไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยว และมีน้ำตาลสูง น้ำตาลเป็นองค์ประกอบหลักของทุเรียน นอกจากนี้นะครับ ระดับคอเลสเตอรอลในเลือดไม่ได้ขึ้นอยู่กับปริมาณอาหารเพียงอย่างเดียว แต่ขึ้นอยู่กับพลังงานโดยรวมด้วย เมื่อเรารับพลังงานมากเกินไป ร่างกายก็จะสะสมและสร้างคอเลสเตอรอลให้สูงขึ้นได้ เพราะทุเรียน 100 กรัม ให้พลังงานถึง 100 ถึง 120 กิโลแคลอรี่ ซึ่งโดยปกติผลไม้ทั่วไปจะอยู่ที่ประมาณ 60 ถึง 70 กิโลแคลอรี่ ในปริมาณที่เท่ากัน ดังนั้นการกินทุเรียนมากเกินไป จึงอาจเพิ่มพลังงานให้ร่างกายมากเกินไป เลยอ้วนง่ายนั่นเองแหละครับ และแน่นอนนะครับว่าถึงแม้ทุเรียนจะไม่มีคอเลสเตอรอลก็ไม่ได้หมายความว่ากินทุเรียนแล้วจะช่วยลดคอเลสเตอรอลในร่างกายด้วยเช่นกันนะครับ ข้อที่2นะครับ ห้ามกินทุเรียนกับแอลกอฮอล์ การกินทุเรียนในช่วงเวลาเดียวกันกับที่ดื่มแอลกอฮอล์จะส่งผลต่อร่างกายจริง แต่ไม่อันตรายถึงชีวิต โดยทุเรียนจะไปส่งผลให้เอนไซม์แอลดีไฮด์ดีไฮโดรจีเนสลดลง และเนื่องจากเอนไซม์ดังกล่าว มีหน้าที่เปลี่ยนสารแอลดีไฮด์สารพิษที่เกิดจากกระบวนการเผาผลาญแอลกอฮอล์ไปเป็นพลังงานให้กลายเป็นสารอื่น แล้วกำจัดออกจากร่างกายไป เมื่อกำจัดได้น้อยลง จึงทำให้สารแอลดีไฮด์สะสมภายในร่างกาย เกิดอาการหน้าแดง ชา วิงเวียน และอาเจียน นอกจากนี้นะครับ ยังอาจทำให้เกิดอาการท้องอืด อาหารไม่ย่อยได้อีกด้วย ข้อที่ 3 นะครับ ทุเรียนช่วยในการขับถ่ายเป็นยาระบายอ่อนๆ จากความเชื่อที่ว่าทุเรียนมีสารกำมะถันค่อนข้างสูง สามารถฆ่าเชื้ออ่อนๆได้ ช่วยในการขับถ่ายและฆ่าพยาธิและทุเรียนก็เป็นผลไม้ที่มีกากใยอาหารอยู่บ้างก็จริง แต่การกินเพื่อให้ได้ประโยชน์ในการเป็นยาระบายอ่อนๆ หรือช่วยให้ระบบขับถ่ายดีขึ้นนั้นนะครับ ในทางการแพทย์แผนปัจจุบันยังไม่มีการวิจัยออกมาอย่างชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องนี้ หากรับประทานผลไม้เพื่อช่วยให้ระบบขับถ่ายดีขึ้น ควรเลือกผลไม้กากใยอาหารสูง น้ำตาลต่ำ ยกตัวอย่างเช่น แอปเปิล ฝรั่ง มะละกอ แคนตาลูป แตงโม จะดีกว่านะครับ แล้วกินทุเรียนอย่างไรให้ปลอดภัยต่อร่างกาย เราสามารถกินทุเรียนได้โดยไม่ต้องกลัวถึงโทษของมัน เพียงเราเลือกรับประทานในปริมาณที่พอเหมาะไม่มากจนเกินไป จำไว้ง่ายๆนะครับว่า ทุเรียนเป็นผลไม้ที่มีปริมาณน้ำตาลสูง ให้พลังงานสูง จึงควรจำกัดการบริโภคให้เหมาะสม ไม่กินมากเกินไปในครั้งเดียว รวมถึงไม่กินติดต่อกันนานๆ หลายวัน หลายสัปดาห์ เลือกรับประทานช่วงเวลากลางวันที่ร่างกายยังใช้พลังงานอยู่ รวมถึงออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เท่านี้เราก็สามารถรับประทานทุเรียนที่รักได้อย่างปลอดภัย แต่หากใครนะครับที่มีโรคประจำตัว เกี่ยวข้องกับระดับน้ำตาลในเลือด เช่นโรคเบาหวาน โรคอ้วน ควรลด หรือปรึกษาแพทย์ถึงปริมาณที่เหมาะสมก่อนรับประทานจะดีกว่านะครับ และสุดท้ายนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากพบแพทย์และรามาชาแนล หลังจากที่ทุกคนได้ดูคลิปนี้จนจบแล้ว ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ